แฮม test 1 2 3สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์ของ Chiun แล้ววันนี้คุณอยู่กับผมอีกเช่นเคยครับ Chiun ครับผม แล้วก็วันนี้เรามาไวนะ <laughs> ไม่ไวต้องพูดว่าวันนี้เรามาช้านะครับ แต่ว่าจะไปไว เพราะว่าเดี๋ยวผมมีธุระคุยตอนประมาณ4 ทุ่มนะครับ ก็คิดว่าไลฟ์นี้น่าจะลงไม่เกินตัวของ3ทุ่ม50นะครับ วันนี้อย่างที่เห็นไปนะครับจริงๆเราต้องมาไลฟ์ผมตั้งเวลาไลฟ์ผิดแล้วก็ติดปัญหาติดธุระนิดนึงนะครับ ก็เลยมาไลฟ์ค่อนข้างช้านะครับ แต่ก็มานะครับอ่ะวันนี้นะครับอย่างที่บอกไปนะครับไลฟ์นี้คือไลฟ์ มาดู patch 3.4 ของเกม Honkai Star Rail นะครับ ซึ่งจะเป็นยังไงนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูในตัวของไลฟ์แล้วก็ข้อมูลในไลฟ์นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของ คลิปวิดีโอนะครับ patch 3.4 กันก่อนกับชื่อ patch ว่าเพราะตะวันจากวินาศนั่นเองนะครับมาดูไปพร้อมกันครับ
神々よ、ご覧ください。オンパロスは勝利を収め、再創期が間もなく訪れます。本当にそうでしょうか。
最近エルシオンの景色がまぶたの裏をよぎるんだ。
最後の一人になったとしても、どうか再創生の偉業を成し遂げてください。
新世界は必ず訪れる。黎明を灯す。星々を燃やし尽くす諸行をもたらそう。
第1回ピノコニー聖杯戦争開幕。
東王、あなたが私のマスターか。暴風よ、舞い上がれ。
โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับตัวของ เขาเรียกอะไร teaser นะครับสำหรับ patch 3.4 นะครับ กับชื่อ patch ที่ชื่อว่าเพราะตะวันจากวินาศนะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้ว่ามันอาจจะมีกระตุกบางช่วงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ฝนตกหนักมากสัญญาณมันค่อนข้างที่จะนั่นแหละครับ ไม่ค่อยดีเนาะก็เมื่อกี้แอบไปส่องมาก็เห็นว่ามันกระตุกนิดนิดหน่อยหน่อยๆนะครับ แต่ก็ครับผมนะ สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดแชทไว้ก่อนนะครับ จะได้อ่านได้เนาะ โอเค ตอนนี้ผมเปิดแชทไว้ละนะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูกันใน patch นี้นะครับ ก่อนอื่นเลยเราไปดูกันที่จริงๆผมจะสรุปให้เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอสรุปก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับ patch นี้ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ มา เรามาดูในโฮโยแลบนั่นเองนะครับผมมา ทุกคนครับเรามาเริ่มกันที่ในส่วนหัวข้อแรกนะครับ ในครั้งนี้แน่นอนว่า ชื่อ patch ในครั้งนี้นะครับจะเป็นตัวของ patch เพราะตะวันจากวินาศนะครับ patch 3.4 นะเป็น quest ใหม่และเห็นบอกว่าเป็นเนื้อเรื่องสุดท้ายของ Amphobius นะครับเป็นเหมือนจุดบทสรุป ก็ต้องมาดูว่าบทสรุปนี้เนี่ยจะเป็นบทสรุปของ loop ใหม่หรือจะเป็นบทสรุปจริงผมเชื่อว่า Amphobius สามารถเล่นได้ผมเชื่อว่า Amphobius สามารถเล่นได้ถึง 4.0 ครับแน่นอนอย่างที่เขาบอกไปว่าเนื้อเรื่อง Amphobius จะเต็มไป 1 ปีเต็ม เพราะฉะนั้นครับก็จะกินเวลาไปทั้งหมด1 10 patch นะครับก็ตั้งแต่ 3.0 นะครับยันถึง 4.0 นั่นเองนะตอนนี้เพิ่ง 3.4 เองนะ ซึ่งถือว่าค่อนข้างยังเหลืออีกหลาย patch นะครับก็ต้องมารอติดตามรับชมกันนะว่า จะเป็นยังไงนะครับสำหรับในเรื่อง Amphobius นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันที่พื้นที่ใหม่กันก่อนนะครับเอริเซียนะครับหมู่บ้านของไพนอนนะครับหมู่บ้านเกิดนะ ที่ คนที่เล่นเติร์ดนะครับจะรู้จักชื่อนี้ดีนะก็ที่เป็นมีมนะครับว่าไอ้ไก่นะเอาอีกแล้วนะครับ <laughs> ชื่อนี้นะครับก็จะเป็นชื่อที่คุ้นเคยนะครับแต่ว่าในตัวส่วนของ Honkai Star Rail ก็จะเป็น map ใหม่นะครับ map เอริเซียซึ่งจะเห็นว่ามีความแบบเรียบง่ายแล้วก็เป็นชนบทนะก็ต้องมารอดูว่า detail ออกมาจริงๆเนี่ยจะกว้างแค่ไหนนะครับสำหรับ map ใหม่นะ ต่อไปนะครับจะเป็นตัวละครนะครับเรามาดูที่ตัวละคร phase แรกกันก่อนนะครับ phase แรกเปิดมาที่ไพนอนนะครับผมมาแล้วครับสำหรับใครที่รอพ่อหนุ่มไพนอนนะครับเป็นกายภาพทำลายล้าง 5 ดาวตู้ limited นะครับเพราะฉะนั้นlimited นี่คือตู้ที่ใช้ตั๋วพิเศษนะครับผมนะ ก็มาพร้อมกับ light cone นะครับอย่าง ตัวนี้เลยนะเป็นของเยอะครับอันนี้เป็น light cone ใหม่หมดเลยปะใช่อันนี้เป็น light cone ใหม่หมดเลยนะครับตัวของความทรงจำมันใหม่นะครับเข้ามาก็คือ The Story Next Page นะจะเป็นรูปของตัวของเซรีเน่นะครับแล้วก็จะมีJourney นะครับ Forever นะอันนี้จะเป็นอนุรักษ์นะครับจะมีทริปบี้นะรูปทริปบี้จะเป็นเฟื่องฟูแล้วก็ตัวของไซเฟอร์นะครับจะเป็นประสานนะครับแล้วก็มีความทรงจำอีกหนึ่งเอายังไม่จบจัดไปแอบจุกจุกบอกเลยว่ามีแสนหมดแสนมีล้านหมดล้านครับเสื้อ3ประสาน top tier นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของทริปบี้ซันเดย์สปาร์เคิลนะครับบอกเลยว่าเป็น ตัวที่ได้ใช้ครับ <laughs> มันเป็นตัวที่เก่งนะครับ แล้วก็จำเป็นที่จะเอามาเล่นกับไพนอนด้วย ไม่ว่าจะเป็นตัวซันเดย์เองที่ตอนนี้เป็นอีกหนึ่ง support ที่เก่งมากๆ และหลายคนอยากได้นะครับผมเพราะว่ามันสามารถเร่ง action 100%รวมถึงการเร่ง action summon ได้ด้วยนั่นเองนะครับ ก็จะเก่งกับทีมความทรงจำเป็นหลักเนาะ นี่เลยเป็นไง เปิดมา 3 ตู้แรกนะครับ มาแบบจุกๆ เอาให้เสียตังค์กันไปเลยนะครับ แล้วมาดูกันที่ตัวละคร4ดาวใน phase แรกครับ ก็จะมีติงหยุนนะครับ มัช แล้วก็อยู่กงนะ ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เนาะ ก็จะมี light cone ใหม่นะครับ ทั้งหมด2 light cone มั้ง ไม่1ก็2อะผมจำไม่ได้ว่านี้มียังนะครับ ต่อไปนะครับ มาที่ phase ที่2ครับ ไม่ต้องพัก ผมบอกเลยว่าคุณไม่ได้พักนะครับ 3.4 คุณใส่ให้สุด บอกแล้วเป็น patch ที่เผาผลาญเงินมากตู้ phase 2ครับ เมื่อกี้เราไปตัวของประสาน buff damage มาแล้ว หลายคนอาจจะยังไม่มี damage ที่แรงพอ จัด phase 2ไปกับไฟไฟจิงหลิวและเบรด และที่สำคัญครับ จิงหลิวกับเบรด buff ครับผม <laughs> ขาย buff นะครับดูครับ ใครนะครับที่ยังไม่มีเนี่ยตู้ phase 2เนี่ย เป็นอีกหนึ่ง phase ที่ เรียกได้ว่าเผาผลาญนะครับ เผาผลาญได้ดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของ4ดาวนะครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่นะครับ มีน้องริงนะ แล้วก็มีลูก้านะครับแล้วก็จะเป็นตัวนี้จำชื่อไม่ได้ละ แล้วส่วน light cone นะครับ ที่น่าสนใจจะมีของลูก้านะครับ อันเดียวเลยแล้วที่ผมมองนะ4ดาว นะครับอ่ะเรามาดูสรุปความสามารถกันก่อนนะครับ ก่อนที่เดี๋ยวผมจะพยายามไปเจาะลึกให้นะครับ เริ่มจากการ buff ตัวละครอย่าง Silver Wolf นะครับ ถ้าไม่ตายนะครับ จะทำให้ def ของตูทั้งหมดย้ำนะครับ จากปกติเดิมที่ตีเดี่ยว 1 ตัวเป็นทั้งหมดในสนามนะครับลด def นะครับ ก็จะเอามา keep power เปล่านั่นแหละนะครับ ง่ายๆเลยนะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นการเพิ่มจุดอ่อนศัตรูตามประเภทตัวละครลำดับที่1นะครับ สามารถ fix ได้แล้วนะ เอา Silver Wolf ไปใส่นะครับ สามารถ fix ตัวละครได้แล้วว่าอยากให้แปะธาตุอะไรนะครับผม ต่อไปจะเป็นเบรดนะครับ skill เปลี่ยนเป็นสร้าง damage ตาม HP สูงสุดนะครับ หลังจากที่ใช้ skill ต่อสู้เนี่ยโอกาสการถูกโจมตีจะเพิ่มขึ้น แล้วก็โจมตีต่อเนื่องจะฟื้นฟูพลังชีวิตเพิ่มเติมจากเดิมนะครับ ตัวของคาฟก้านะครับ เมื่อปล่อย skill ต่อสู้เนี่ยจะทำการคำนวณ damage ต่อเนื่องของเป้าหมายโจมตีทั้งหมด เป้าหมายการโจมตีทั้งหมดก็คือ 1 ตัวคำนวณ 1 5 ตัวก็คำนวณ 5 นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ปล่อยการโจมตีต่อเนื่องหลังจากที่เพื่อนร่วมทีมนะครับ ปล่อยการโจมตีใดๆก็ตามนะครับ การโจมตีต่อเนื่องเนี่ยจะคำนวณนะครับ ตาม damage ต่อเนื่องเพิ่มขึ้นอีก 1 ครั้ง อันนี้อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจแล้วผมก็จำไม่ได้แล้วว่าอ่อนลงนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าตัว DoT ใหม่มาแล้วนะครับผมใครอยากได้ก็ไปหาสุ่มเอานะครับ <laughs> นะเป็น DoT กายภาพด้วยซึ่งแรงแน่ๆนะครับ แต่ต้องรอดูว่าจะเป็น DoT ไหมนะ แต่ผมคิดว่าจะเป็น DoT ครับไม่น่าเป็นอย่างอื่นไปได้นะต่อไปจะเป็นจิงหลิวครับจิงหลิวปรับใหม่นะครับ เป็น skill จะเปลี่ยนจากการสร้าง damage นะครับตาม HP สูงสุดนะฮะทุกครั้งที่ HP ของเพื่อนร่วมทีมเราลดลง damage critical ของตัวเองนะครับจะซ้อนทับเพิ่มขึ้นอีกรวมถึงหลังจากเข้าสู่สถานะปลดปล่อยเนี่ยจะได้รับตัวของเหมือน stack นะครับเพิ่มเติมอีกหนึ่งขั้นนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจของจิงหลิวเพราะว่าผมไม่มีจิงหลิวนะครับอ่ะต่อไปนะครับการหาเงินนะครับก็จะเป็นชุดใหม่นะครับ skin ใหม่นะครับจดหมายวันใบไม้ผลิของ Firefly นะครับชุดนักเรียนเนี่ยเลยทีเดียวนะครับ บอกเลยว่าเผาผลาญกันอีกแล้วนะครับเดี๋ยวดูราคานะครับอาจจะซื้อนะน่ารักดีชุดนี้นะครับก็อาจจะไม่ได้หวือหวามากแต่ก็ซื้อครับ เหมือนเดิมครับแจก10 roll นะครับผมนะของขวัญจากดวงดาวนะครับแจกทุก patch นะครับกิจกรรมใหม่นะครับนกกระดาษตะลุยบอลอันนี้หลายคนน่าจะเคยเล่นนะครับเป็นเคยเล่น Candy Rush ป่ะอาจจะเป็น feel นั้นนะครับนะคือเคยมาแล้วรอบหนึ่งนะครับเอากลับมาเล่นใหม่นะแล้วก็จะมีรอยแยกมิตินะครับคูณ2นะครับอะไรพวกนี้คูณ2ตามปกติเนาะแล้วก็ต่อไปจะเป็นตัวของจักรวาลประดับใหม่นะครับ อันนี้นะครับเป็นใช่เปล่าวะอ๋อวัสดุเลื่อนขั้นประเภทลมอันใหม่นะครับ แล้วก็จะมีตัวของ relic ใหม่อีก2อันเดี๋ยวต้องมารอดูความสามารถเหมือนกันอันนี้เป็นรูปเมมด้วยนะอาจจะเป็น ของไซเรเน่หรือเปล่า <laughs> ใครจะไปรู้นะครับต่อไปฟังก์ชันที่สำคัญครับคุณภาพชีวิตครับข้าม <laughs> skip ครับฟังก์ชัน skip ครับทั้งนี้บทสนทนาภารกิจรองรับการข้ามบทสนทนาไปถึงในเวอร์ชัน 3.6 ด้วยความที่ว่า 3.4 เป็น patch ใหญ่นะครับอ่ะต่อกันเลยกับ ตู้ collab ครับมากันที่ตัวแรกครับท่านคือ master ของข้าหรือเปล่าครับกับเซเบอร์นะ มาเลยนะครับธาตุลม ทำลายล้างนะแล้วก็จะมาคู่กับตัวละครอย่างอาร์เชอร์นะครับควอนตัมสังหารซึ่งตัวอาร์เชอร์เนี่ยจะแจกให้ฟรีทุกคนนะครับแต่ก็มีตู้ให้กดสำหรับใครที่อยากกดเพิ่มอีเดรอนนะครับอีโดรอนนะ แน่นอนครับก็มาพร้อมกับ light cone นะครับประจำตัวทั้งคู่เลยนะครับและที่สำคัญนะตัวของ light cone อาร์เชอร์นะครับถ้าหากว่าผู้เล่นเนี่ยใช้ตั๋วพิเศษนะครับหรือว่าตั๋วกาชาที่เราสุ่มตู้ limited นั่นแหละนะครับครบ200ใบนะครับคุณจะได้รับ light cone ประจำตัวอาร์เชอร์ไปแบบฟรีๆนะเพราะฉะนั้นก็สนับสนุนให้คนกดกาชาให้ครบ200ใน patch 3.4 นะครับ <laughs> นะกดไปเลยครับอย่างน้อยคุณก็จะกดตู้พี่ไพนอนกดตู้อะไรก็ได้นะครับแล้วก็ที่ต้องทำความเข้าใจอย่างนึงก็คือตู้ Fate นะครับไม่นับการันตีรวมกับตู้ ที่เรากดไปอย่างเช่นนะครับคุณสุ่มซิฟเฟอร์แล้วหลุด rate นะครับ คุณสุ่มตู้ Fate คุณก็ยังมีโอกาสหลุด rate นะครับมันจะไม่นับกับตู้ ทั่วไปนะครับมันไม่เชิงทั่วไปตู้ limited ธรรมดานะครับเพราะว่ามันเป็นตู้ collab นะแต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณหลุด rate ไปแล้วรอบนึงนะครับในตู้ collab รอบต่อไปก็จะการันตีให้นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะ แล้วจะมีเนื้อเรื่องใหม่นะครับเพื่อห้วงฝันแห่งจอกศักดิ์สิทธิ์นะครับกับกิจกรรม collab เป็นอีเวนต์นะ ดูครับเท่มากนะนี่ นะครับผมค่อนข้างเท่นะอันนี้ที่ผมบอกนะครับก็จะได้รับ light cone 5ดาว limited ฟรีไปเลยนะครับซึ่งสามารถเริ่มได้ตั้งแต่ patch 3.4 นะครับแล้วต้องบอกอย่างนี้ว่า Fate Stay Night นะครับ อยู่ตั้งแต่ 3.4 ถึง 3.6 เพราะฉะนั้นบริหารเพชรจัดการเพชรกันให้ดีๆนะครับก็มาแวะมาดูแป๊บๆนะครับ